นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาไปทำ top balance ทิ้งไว้ แล้วพอ top balance เสร็จก็คือจะเอาไปประกอบ แล้วเราก็จะเอามาต่อลงไปในรังถ่านแบบนี้นะจนกระแสนะมันเริ่มจะเข้าใกล้ศูนย์แล้วนะตอนนี้กระแสแทบไม่ไหลแล้วแสดงว่าแบตเตอรี่นะครับ มีแรงดันที่เท่ากันแล้วนะก็คือ 4.2 โวลต์นะครับนี่นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนในการชาร์จนะครับผมชาร์จเสร็จไปแล้วชุดหนึ่งนะครับคือแบตใหม่ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมชาร์จเสร็จแล้วผมทำการวัดความจุทุกก้อนเลยนะครับอยากรู้ว่าความจุแต่ละก้อนตรงตามสเปคหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปประกอบเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาไปทำ top balance ทิ้งไว้ แล้วพอ top balance เสร็จก็คือจะเอาไปประกอบได้แล้วนะครับผมครับตอนนี้นะครับผมก็แบตเตอรี่ทั้งหมดที่เราชาร์จเต็มเมื่อสักครู่นี้นะนำมาใส่ในรางถ่าน balance นะครับก็คือเป็นบวกกับบวกนะครับลบกับลบต่อขนานกันหมดเลยทั้งหมด8ก้อนเนาะนะครับแล้วผมก็ตั้งแรงดันของ supply นะครับไว้ที่ 4.2 โวลต์นะครับ เราก็ต้องรอจนแอมป์ตรงนี้นะมันหยุดไหลก่อนนะครับเดี๋ยวแอมป์มันหยุดไหลปุ๊บเนี่ยเป็นศูนย์นะไม่มีการชาร์จเกิดขึ้นนะครับก็คือเป็นการทำ top balance เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้เราดึงออกมาจากที่ชาร์จเนี่ยมันจะ drop ไปนะครับประมาณ 0.05 นะประมาณ 4.15 โวลต์นะครับแต่ละก้อนบวกลบนิดหน่อยนี่นะครับตอนนี้ก็ทำ balance นะจนกระแสนะมันเริ่มจะเข้าใกล้ศูนย์แล้วนะเหลือนิดนึงนะครับอันนี้ก็โอ้โหใช้เวลานานอยู่นะน่าจะมีสัก 5-6 ชั่วโมงนะกว่ามันจะ balance ได้นะครับผมอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรารอให้มันเป็นศูนย์เลยนะครับแล้วเราค่อยเอาไปใช้งานนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ทำ balance นะจนกระแสนะมันเริ่มจะเข้าใกล้ศูนย์แล้วนะเหลือนิดนึงนะครับอันนี้ก็โอ้โหใช้เวลานานอยู่นะน่าจะมีสัก 5-6 ชั่วโมงนะกว่ามันจะ balance ได้นะครับผมอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรารอให้มันเป็นศูนย์เลยนะครับแล้วเราค่อยเอาไปใช้งานนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำการ top balance นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเราเอามิเตอร์มาวัดที่ตรงขั้วมันนะครับมันจะได้ 4.2 โวลต์นะครับแล้วตอนนี้กระแส นะครับมันก็ ไหลแค่1มิลลิแอมป์นะครับก็คือใกล้เคียงศูนย์แล้วนะครับแทบไม่ไหลแล้วนะก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการ top balance นะครับตอนนี้เราก็สามารถเอาแบตเตอรี่ไป ประกอบเป็นก้อนได้แล้วนะครับผม เอามาลงให้ชมนะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนซื้อแบตมาแล้วอยากจะเอาไปประกอบเองแบบนี้นะครับจะได้เอาไปทำใช้กันได้นะครับเพราะว่าซื้อแบตมาเนี่ยมันยังเอาไปประกอบแล้วก็ใช้งานเลยไม่ได้นะเราต้องมาทำการ balance เซลล์ก่อนนะครับแบบนี้เนาะนะครับเพื่อที่เวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับจะได้มีแอมป์ออกมาเยอะที่สุดแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุดนะครับทำงานได้เต็มๆทุกก้อนนะครับก็ต้องทำแบบนี้ก่อนเนาะก่อนนำไปประกอบใช้งานนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้ว